บางคนนะ่ะสัญญากับพ่อแม่ว่าบาดไ่มาสิเบิงแยงพ่อแม่สิหาเงินให้พ่อแม่จ่ายสิเบิงแยงพ่อแม่ไปตลอดพ่อแม่ก็เสือ่อได้บัดนี้นะบัดนี้พ่อแม่ก็ดีใจคิดจะลูกสิเห็นได้เท่ขายงัวขข่ควายส่งลูกเงียนเงีย้ยทั้งเลยปฐมจนจบวิทยาลนะัยน่ะบาดญ่มาฮนะน่ะบางคนก็ติดเล่าติดยาติดคุกติดตารางบางคนก็ไ่มา เอาเมียเอาผัวมีลูกมีเต้าอยู่ตั้งแข็งห้าปีสิบปีสาวปีก็บุมายามพ่อแม่เลยป่าให้พ่อแม่อยู่คนเดียวพ่อแม่ก็เท่าและเฮ็ดยังก็บบได้ท่ากินแต่น,น้ำลูกลูกก็บุส่งเข้าบุงส่ง,ข,สงข,ข่าวยังมาเงินก็บุส่งมาให้เลยขบุรเลยพ่อแม่ตอนนั้นก็เสื้อเอาแท้เอาว่าคิดแต่ลูกสิมาเบิ้งแยงสิส่งเงินมาให้ตลอดบาดเดี๋ยนี้บุส่งเอียงเข้าข่าวบุ้ส่งมาเลยพู้เป็นลูกนั่นอะ ลืมไปหมดแล้วอันใดที่เคยสัญญากับพ่อกับแม่นะ่ะคิดไปคิดมาไอ้ตอนพ่อแม่ได้เนาะพ่อแม่น่ะถ้าเอาแท้อว่าบาดลูกนะไปหน้าเรื่อยเรื่อยืบวกกลับมาเลยบาดมึงใหญ่มามึงแยกไปเฮ็ดแนวนั้นได้คำพูดอีตอนพ่อแม่ได้คนเฮ็ดเวียกเมื่อยหาเงินมาส่งมึงเฮียนคนละท่ากินแทงมึงเฮ็ดแบบนั้นพี่บาบได้คำพูดยี่เฮ็ดได้บาบได้ คำตาของฝากสบู่ประคา่าเราบอกตัวเดิมแสดงดีสิวที่รองดีฝ้าคนไหนหน้าปเป็นสิวเป็นฝ้าเอาไปใส่เดิมยังได้ขูดรุ่นสุกคือเก่าเดิมคนไหนสนใจคอมเมนต์มา3ก้อนทรงฟรี